พี่อ่ะใคร
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
เขาทำร้ายพี่เรื่องอะไรครับ
มิจฉาชีพพวกนี้ไม่รู้จัก
พี่ชื่ออะไรเนี่ย พี่พี่ชื่ออะไรครับ
มิจฉาชีพพวกนี้ไม่รู้จักเขาทำลายคุณแล้วเขาก็เอากุญแจรถไปด้วย เอากระเป๋าตังค์
แล้วเราไม่แจ้งความ
ต้องไปแจ้งความ
อ่าไปแจ้งความ
ใช่ ตอนนี้ ก็เป็นเพื่อนเขา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ผมผมมาช่วยพี่แหละ
ไปไปยังไงมาครับ ไปโดนตีที่ไหนทำไมถึงโดนตี
หน้าหนูยังสวยอยู่ไหม
อ่าสวยสวยสวยยังสวยอยู่ครับ
เละ
ยังสวยอยู่ ไปเมาที่ไหนมาไปทำอะไรมาถึงถูกทำร้ายร่างกายมา รู้จำได้ไหม ฮะ กินเหล้าหึงเลย
ก็จะเอารถเลยเนี่ย
ไม่ เขาทำอะไรก็แค่โดนโดนคนทำร้ายแค่นั้น แล้วก็
คือว่าเขาให้การไปแบบ
แล้วก็ถ้าเกิดว่า
อาจจะไม่อะไร
คุณตำรวจเนี่ยจะช่วย
ผมว่าโดนโดนเรื่องนี้ผมก็พามาเนี่ยคือว่าผมก็ให้
ในเรื่องของความยุติธรรมได้เนี่ย
ตำรวจเขาดำเนินการพี่จะให้ตำรวจดำเนินการยังไงครับ หน้าพี่ตอนนี้เสียโฉมใช่ไหม
หน้ากูเป็นยังไงบ้างเนี่ย
มันก็มันก็แดงอะพี่มันก็โดนเสียโฉมอะ พี่อยากเอาไงอยากให้เขาจับมาแล้วก็เรียกค่าเสียหายไหม
ก็เต็มที่ฮะแล้วแต่
เต็ม ครับ
วิธีการของ
ตำรวจ แต่ถ้าเขาจับได้พี่จะเรียกค่าเสียหายคนผู้ผู้ผู้ต้องหาไหม
แน่นอน
เพราะอะไร